I can keep a secret, kid.
สวัสดีค่ะฟอยค่ะ ตอนนี้นะคะฟอยอยู่ที่ WSN Clinic ค่ะ วันนี้นะคะฟอยจะมาทำสวยอะไรกันบ้างเดี๋ยวตามมาดูกันเลยค่ะ
I can keep a secret, kid. You got my mind on your body and your body on my mind. Got a taste for the cherry, I just need to take a bite. I can keep a secret, kid. You got my mind on your body and your body on my
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ฟอยก็ทำทุกโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะมาบรรยายความรู้สึกหลังทำให้ฟังกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ที่ฟอยฉีดแฟตเนี่ยคุณหมอก็มือเบามากไม่เจ็บเลย แล้วก็หลังจากฉีดนะคะ ก็รู้สึกว่าหน้ากระชับขึ้นเลยค่ะ แล้วก็ทำเมโสหน้าใสก็คือเข็มสะกิดหน้าเบามาก หลังที่ทำก็คือผิวนุ่มชุ่มชื้น แล้วก็รู้สึกว่าหน้าแบบเปล่งขึ้นมากเลยนะคะ แล้วก็ตอนที่ทำทรีทเมนต์แล้วก็ฉีดผิวเนี่ยรู้สึกว่าฟินมากๆ เพราะว่าไม่เจ็บเลย แล้วก็ได้นอนหลับสบายนอนเพลินเล่นโทรศัพท์ได้ชิลมากๆนะคะ ใครที่อยากทำสวยก็แนะนำที่ WSN Clinic เลยค่ะ
You got my mind on your body and your body on my mind. Got a taste for the cherry, I just need to take a bite.